ลิงนามศัพท์ในบาลีภาษานั้นท่านแบ่งเป็นลิงสามคือปุงลิงเพศชายหนึ่งอิตถีลิงเพศหญิงหนึ่งนปุงสกลิงมิใช่เพศชายมิใช่เพศหญิงหนึ่ง นามนามเป็นลิงเดียวคือจะเป็นปุงลิงอิตถีลิงหรือนปุงสกลิงก็อย่างเดียวบ้างเป็นสองลิงคือศัพท์อันเดียวมีรูปอย่างเดียวเป็นได้ทั้งสองลิงหรือมูลศัพท์เป็นอันเดียวเปลี่ยนแต่สระที่สุดให้แปลกกันพอเป็นเครื่องหมายให้ต่างลิงกันบ้างคุณนามและสรรพนามเป็นได้ทั้งสามลิงลิงนั้นจัดเป็นสองคือจัดตามสมมุติของภาษาบ้างจัดตามกำเนิดบ้าง ที่จัดตามสมมุตินั้นเหมือนหนึ่งกำเนิดสตรีสมมุติให้เป็นปุงลิงและของที่ไม่มีวิญญาณสมมุติให้เป็นปุงลิงและอิตถีลิงเหมือนคำว่าทาโรเมียสมมุติให้เป็นปุงลิง ปเทโสประเทศสมมุติให้เป็นปุงลิงภูมิแผ่นดินสมมุติให้เป็นอิตถีลิงที่จัดตามกำเนิดนั้นเหมือนปุริโสชายเป็นปุงลิงอิตถีหญิงเป็นอิตถีลิงเป็นต้น ต่อไปนี้จะแสดงอุทาหรณ์ศัพท์ที่เป็นลิงเดียวสองลิงสามลิงพอเป็นตัวอย่างนามนามเป็นลิงเดียวปุงลิงคำแปล อมโรเทวดาอาทิตโจพระอาทิตย์อินโทพระอินทร์อิโสคนเป็นใหญ่อุทธิทะเลเอรันโทต้นละหุงโอโคห้วงน้ำกันโนหูจันโทพระจันทร์ตรุต้นไม้ปัพโตภูเขายโมพระยม อิทธิลิงคำแปลอัชรานางอัปสรอาภารัศมีอิทธิฤทธิสางอนไถอุลุดาวเอสิกาเสาระเนียดโอชาโอชากติสเอลจมูเสนาตาราดาวปภารัศมียาคูข้าวต้มนปุงสกลิงคำแปล อังคังองอารมนังอารมณ์อีนางนี่อีรินางทุ่งนาอุทกังน้ำเอลาลุกังฟักเหลืองโอกังน้ำกำมังกำจักขุในตาเตลังน้ำมันปนังใบไม้ยานังยาน นำนำศัพท์เดียวมีรูปอย่างเดียวเป็นสองลิงปุงลิงนปุงสกลิงคำแปลอัคโรอัครังอักษรอัคคาโรอัคคารังเรือนอุตุอุตุฤดูทิวโสทิวสังวันมโนมนังใจสังวัชโรสังวัชรังปี นามนามมีมูลศัพท์เป็นอย่างเดียวเปลี่ยนแต่สระที่สุดเป็นสองลิงปุงลิงอิทธิลิงคำแปล อรหาอรหังอรหันตีพระอรหันต์อาชีวโกอาชีวิกานักบวชชายหญิงอุปาสโกอุปาสิกาอุบาสกอุบาสิกากุมาโรกุมารีกุมาริกาเด็กชายหญิง ขติโยขติยานีขติยากษัตริย์โคโนคาวีโคโจโรโจรีโจรยาตโกยาติกาญาตรุโนตรุณีชายหนุ่มหญิงสาวเถโรเถรีพระเถระพระเถรีทารโกทาริกาเด็กชายเด็กหญิง เทโวเทวีพระเจ้าแผ่นดินพระราชเทวีนโรนารีคนชายหญิงปริพาชโกปริพาชิกานักบวชชายหญิงภิกขุภิกขุณีภิกษุภิกษุณีภวังโพตีผู้เจริญมนุษย์โสมนุษย์สีมนุษย์ชายหญิงยักษ์โขยักขินียักษ์ยักษินี ยุวายุวตีชายหนุ่มหญิงสาวราชาราชินีพระเจ้าแผ่นดินพระราชินี สขาสขีเพื่อนชายหญิงหัตถีหัตถีนีช้างพลายช้างพัง คุณนามเป็นสามลิงปุงลิงอิทธิลิงนปุงสกลิงคำแปล กรรมการโรกรรมการินีกรรมการังทำการงานคุณวาคุณวตีคุณวังมีคุณจันโทจันทาจันทังดุร้ายเชษโถเชษฐาเชษถังเจริญที่สุดตาโนตานาตานังต้านทานทิโรทิราธิรังมั่น ทักโขทักขาทักขังขยันธรรมิโกธรรมิกาธรรมิกังตั้งในธรรมนาโถนาถานาถังที่พึ่งปาโปปาปาปาปังบาปโภคีโภคินีโภคิมีโภคะมติมามติมตีมติมังมีความคิดลาภีลาภินีลาภิมีลาภสัทโทสัทธาสัทธังมีศรัทธา